สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาดู ช่อง ตะกอนเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตะไคร่น้ำนะครับ มีใบไม้ด้วยนะครับ ตะไคร่เยอะมากนะครับ ผมเข้าใจว่าที่ตะไคร่เยอะเพราะว่า ฝนตกครับช่วงนี้ วันนี้วันครอบครัวนะครับ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกสี่ ช่วงสงกรานต์นะครับ พอดีผมไม่อยู่บ้าน สาม วัน วัน วันนี้กลับมานะวันที่สี่ กลับมาเห็นนี่ก็โอเคนะครับ อย่างที่คิดไว้แต่ก็ตกใจพอสมควร เพราะว่ามัน มันค่อนข้างจะเยอะกว่าที่คิดเอาไว้นะครับ คือลองคิดดูนะครับว่าถ้า พวกตะไคร่น้ำหรือ ของเสียเนี่ยมันไปอยู่ใน วัสดุกรองอย่างอื่นนะครับ มันจะเป็นยังไง ลองจินตนาการดูเองนะครับผม ถ้ามันไปอยู่ในกองคู่ ถ้ามันไปอยู่ใน เอ่อ อะไรอะ อวนเก่า อวนเขียวครับ หรือ fixed base moving base ก็ตามนะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่รีบเอาออกนะครับ มันก็จะ ค่อยๆสลายนะครับ แล้วก็ ทำให้เกิด น้ำเสียเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าสุดท้ายมันก็จะเป็นพวก ยูเรียนะครับ ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ยูเรีย โทษที แอมโมเนียนะครับ โทษที วัฏจักรไนโตรเจนนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นก้อนเลยนะครับ สองสามวันนี้ฝนตกนะครับ พายุฤดูร้อนนะครับ เหมือนกับที่คลิปที่แล้วที่ผมทำให้ดูนะครับ แต่ว่าอันนั้นผมทิ้งไว้ ประมาณแค่สองวันใช่ไหมครับ สองสามวัน อันนี้ถึงทิ้งไว้สี่วัน แต่ว่า รอบนี้เนี่ย ฝนตกหนักนะครับ พายุฤดูร้อนตกหนักมาก เนี่ยครับ มีใบมะม่วงด้วยนะครับ นี่ใบยูคาลิปตัสนะครับ ยูคาลิปตัสนี่อยู่ห่างจากบ่อประมาณสักเกือบห้าสิบเมตรนะครับ ร้อยเมตร ห้าสิบเมตรนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับ คิดดูนะครับ เป็นปลิวมาถึงเลยนะครับ ช้อนออกนะครับ ทำมือเดียวก็ลำบากหน่อย เยอะมากเลยนะครับ ดูนะครับ เต็มเลยนะครับ เยอะจริงๆ เนี่ยครับ ตะกอน ของเสียที่เกิดจาก เพราะว่าเราสามารถเอา ตะกอนหรือว่าของเสียเนี่ยออกได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้หมักหมมนะครับ ก็ สำหรับคนที่สร้างบ่อนะครับ ก็ขอให้พิจารณาปัจจัยในการเอา ของเสียออกจากระบบกรองเนี่ยนะครับ เป็นแนวความคิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในต้นไม้นะครับ ก็คลิปนี้ คงสั้นๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ